ชื่ออืม ภาษาไทยเหรอ
ภาษาอังกฤษ
ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเหรอ Sister
ใช่โอเค
แพรภาษาอังกฤษ
ภาษา ไทยก็ได้เหรอภาษาไทยก็ได้เว้ย
Sister Pear you know เออ อ๋อเหรอ
เออ
ไม่รู้ว่า
ภาษาไทยได้วะเพิ่งรู้เนี่ย
มันได้มันเป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่า
ภาษาอังกฤษก็ได้ sister อะไรนะ
แพรภาษาอังกฤษแล้วว่าแพรอะลืมแล้วอะ
แพรคืออะไรอ่ะ
ก็เราต้องสร้างแพรไม่ใช่เหรอ
อ๋อ หาก่อน Google
มันชื่ออะไรแล้ววะแพรอะลืมได้ไงเนี่ย
แพรอยู่นะลาบนี่แหละโอ้โห sister
เรา
Sister Raft ว่ะโอเค โหลดนานจังอะ
แกมันมีอันเนี้ย
ยังไงวะ ชวนเพื่อนยังไงอะ
มันมีคนมาแบบ password 000สามตัวเหรอ
อ่าฮะ เข้ามา แกแพ้เล็กมากอะ อ้าว กดผิด
แกแล้วถ้าเล่นแล้วแบบ มันแบบ มันแพมันล่มได้แล้วเราจะไม่ fail เหรอ
เราก็อยากให้มันล่มสิ
มันล่มเพราะอะไรปลาฉลามเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันวะฉันเล่นยังไม่เคยล่มเลยนะ
เหรอ
เฮ้ยแต่ปลาฉลามมาแล้วแกเข้ามาดี
เข้าแล้วมันโหลดอยู่ความช้า
เฮ้ยแกเข้ามาแล้วฮัลโหล
<laughs> ใกล้จัง
แก
แกนี่อะไรอ่ะโอ้ my god
แพ ไง This is a แพ
แล้ว
แกเก็บของมาเร็วเก็บกดอะไรคลิกซ้ายค้างชาร์จแล้วก็ปล่อย
ไหนวะไม่เห็นได้อะไรเลยสักอย่าง
แกต้องกะไงแล้วกด
เฮ้ยเฮียตกน้ำอ้าตกน้ำ
แก
ขึ้นยังไง
ขึ้นมา แกเกิดโดนกัดแล้วนะ
<laughs> <laughs> มันเล็กเกินไปสร้างแพก่อนได้ไหมเนี่ย
สร้างดิแป๊บนึงนะขยับกล้องก่อนโอเคโอเค
สร้างไงวะ
สร้างกดแท็บไงกดแท็บใช่ป่ะก็จะมี เรื่องต้องสร้างไอ้นี่ก่อน ต้องสร้างอะไรก่อนวะต้องสร้างค้อนก่อนอะถึงจะสร้างได้
งั้นต้องเก็บของก่อนเหรอแล้วค้อนสร้างต้องเอาแผ่นไม้กับเชือก ใช่ปะ
เออ เชือกเนี่ยเชือกใช้ใบไม้2 อัน ในการคราฟ
เอ้ย อ๋อ
ไปเก็บมา
มันไม่ได้วะ
แกชาร์จใช่ป่ะพอมันจะถึงแล้วแกก็กดไอ้นี่ค้างอ่ะ กดดึงอ่ะกดคลิกขวาไอ้คลิกซ้ายค้างอีกทีนึง
ไม่ได้แล้วมั้งวันเนี้ย
แก
นะอุ้ย stuck
แกติด
อุ้ยออกเลย
กดคลิกขวาพอติดคลิกขวา แกอะไรของแกเนี่ย
เอาเลยไม่ได้อะ
ไม่มีถึงอ่ะโอ๊ยชิบหาย
มันไกลเลยวะ
เฮ้ยแก
อะไร
เอาโดนกัด
แกตายอะ
แก ยัง แกแช่งฉัน แกเก็บสีแกไม่เก็บอะไรเลยนะฮะ แกรีบเก็บเราจะหิวตาย อุ้ยตอนนั้นมีเกาะด้วยอะ
แวะเปล่าหาของ
แรงคุมเรือไม่ได้เลยเราจะแวะยังไง
เอาเหรอ
<laughs> แกฉันอยากได้ใบไม้อะแกมีปะ
ไม่มี มีแต่ไม้เฉยๆอะ
เก็บไว้เก็บ
ถ้าเราลงไปในน้ำคือมันจะมาเหรอฉลามอะ
ไว้เยอะ ใช่ มันแบบมันวนอยู่ที่เราแกเห็นไหม
เราฆ่ามันได้ไหม
ได้ถ้าเราแบบคาบของอะ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ยฉันคราฟได้แล้วแก นี
ครับได้แกมีเชือกแล้วเหรอ
นี่ฉัน
แกมีเชือกแล้วเหรอ
อ่ะ มีแล้ว
มีจากไหน
เก็บใบไม้มา <laughs> ฉันเห็นนะแกไม่โดน
<laughs> แกแย่งชิ
โอ้ยมันกัดเรือ ทำไงอะ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย
เดี๋ยวเราเป็นแบบ ตัวเอ็น รันทดแต่ว่า
เศร้า นี่ใครซื้อของ อ๋อไม่ใช่ มันให้ของกันได้ปะวะ
จะรู้ไหมเนี่ย แค่เป็นคนเล่นนะ
อ่ะโอเคแพเราใหญ่ขึ้นแล้วนิดนึง โอเคไหม เดี๋ยวเอ้ยฉันคราฟให้แกได้ปะวะมันให้ของกันได้ไหมวะ
ไม่ได้มั้ง
เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ ฉันถือใบไม้ปะ
ไม่นี่
เอาเหรอ แย่จัง
กากว่ะอีอันเนี้ย แม่ง
แกอย่าว่ามันนะถ้ามันหมดอะ
มันหมดแล้วด้วยเหรอ
ได้
อะไรวะเนี่ย
ได้แกมันหมดได้ไหม
โอ้ยไม่ได้สักอัน
เนี่ยโหฉันทำ เรือเราใหญ่ขึ้นละนิดนึงเห็นไหม เอาไม่ถึงอีก เฮ้ยมีถังมาถังมาได้ของเยอะเว้ย ไหนดูดีแม่งหยิบได้ไหมน่าจะถึงอยู่นะ เฮ้ยแกมาฉันคราฟให้แกได้ได้ปะวะคราฟให้กันได้ปะวะ
เขาอะไรไม่ฉันทับได้แล้วเนี่ย
ค้อนเหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวฉันดูก่อนว่ามันต้องใช้อะไร เราต้องมีนี่นะ คาบเชือกก่อนแล้วกันอุ้ยแก เห็นนั่นไหม
เห็น
เราต้องคาบไอเนี่ยหอกอะ แม่ง
ไม้กินไปก็เท่านั้นแหละ
<laughs>
แล้วเราหิวน้ำเราทำไงเนี่ย
เราต้องสร้างที่กินน้ำอ่ะ ฉันต้องการไม้อีก2
โห
อันแล้วก็พลาสติกอีก2 อันครับได้แล้ว เฮ้ยครับได้แล้ว มา
แป๊บนึงนะแกคือฉัน สร้างเรือเยอะเกินไปแล้วฉันได้มีพลาสติกอะ
โอเค อย่าไป
ได้แล้วได้แล้วแก้วได้แล้ว แล้วไงต่อ
แกตักน้ำแกตักน้ำทะเลอ่ะแล้วก็มาใส่ในเนี้ย แกอย่ากินนะ แกตักน้ำยัง
ตักแล้ว
ตักยัง
ตักไงอะอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่กินแกตักมาแล้วแกใส่อันนี้ แกตักขึ้นมาแก
ตักแล้วนี่ตักยังวะ
เอามาใส่ในนี้ใส่ในนี้ กดใจอะ ได้ปะ แก เอออย่างนั้นแหละ ฉันจะตายไหมเนี่ยแกฉันจะหิวน้ำตาย แกทำไงดีอะ
แกกินน้ำทะเลไปก่อนดี
ไม่ได้กินน้ำทะเลไม่ได้ไม่หาย แกฉันต้องการพลาสติกอีกอันนึงพลาสติก
วิแกฉันตามัวว่ะ
โอ้โหไม่ได้พลาสติกเลยใช่ฉันตามมัวเหมือนกันแก
แกมันสุกแล้วนี่
แกกินเลยแกกินก่อนแกกินก่อน
เอาแล้วแกไม่กินเหรอ กินไงอ่ะไม่เห็นได้เลยอ่ะ
แกเอาแก้วขึ้นมา
มันบอกว่า remove X เหรอ
ไม่ใช่ เอาแก้วขึ้นมาเอาแก้วอ่ะหยิบแก้วอ่ะแก้วแก้ว
แล้วกดกินยังไงอ่ะอย่างงี้เหรอ
เอออย่างนั้นแหละได้แล้ว
ได้ยัง
แกจะตายแล้ว แกเอาน้ำมาใส่ดิ แกเอาน้ำไปใส่แกเอานะ ครับก่อน
แกมีแก้วยังเนี่ย
มีแล้วฉันต้องรอกินน้ำช่วยด้วย สุกสิ เร็ว สุกสิ
อุ้ยนั่นอะไรอ่ะแพรเหรอ
ไหน
ใหญ่ๆอ่ะของใครวะ เราเจอคนอื่นได้ด้วยเหรอ
อุ้ย มันเป็นแพร้างน่ะ
เฮ้ยเหี้ย ตกใจ
นี่เราจะมาปิ้งอะไรกินกัน อ๋อฮะ เลขไหนวะเนี่ย แกมีไม้ปะใส่ไม้ดิ แกใส่ไม้เร็ว ใส่อีกใส่อีก
แล้วจุดไงอ่ะ
ฉัน จะย่างหอมให้แกกิน
หอมอะไรวะ
แค่วางไอ้ที่เราต้องย่างอ่ะมันก็จะติดไฟเอง หอมไง วิแกสุกแล้วงั้นฉันกินก่อนฉันกินก่อนนะ ฉันจะตายแล้ว <laughs> โอเคโอเค พอกินเสร็จแล้วก็ใส่คืนด้วย
แกหยิบยังไงอ่ะ
หยิบอะไร
หยิบหอมอ่ะ
เนี่ยกด กดตัว E อ่ะ เออแกหยิบแล้วนี่
ไม่อิ่มเลยอ่ะ
<laughs> จริงๆเราต้องตกปลาไงแต่เราต้องคราฟที่ตกปลาก่อน แกต่อเรือให้หน่อยดิ ได้ปะ Can you ต่อเรือ for me please ได้ไม่เป็นไร
ได้แค่อันเดียวเอง
โอ้ย ฉันย่างของกินก่อน Potato Potato นี่ฉันจะสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้แกเอง เดี๋ยวจะได้แชร์ของกันได้ เนย แกเห็นหรือยังเราสามารถเอามาของมาแชร์กันได้ก็คือใส่ไว้ แบบแกมีนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันจะคราฟอันนี้อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อะตอนเนี้ยฉันไม่มีแรงเลย อ่อนแรง ฉันหิวข้าว ฉันได้ยินเสียงเหมือน <laughs> เราโดนกัดอีกแล้วอ่ะ เอ้ยแกฉัน รู้วิธีทำให้เราอิ่มท้องแล้วอ่ะ
เสียงท้องฉันร้องเหรอเนี่ยหรือฉันตด
<laughs> มันตดด้วยเหรอ
มันดังแบบเออ
เสียงท้องร้องแหละ ตลกว่ะมีตดด้วยเหรอ มาฉันจะทำให้แกอิ่มเองอะ โอเคไหม ฉันเท่ไหม
ตกปลาเหรอ
เออ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริม <coughs> เสียงหาย เน่แกเห็นฉันถือปลา <laughs> แฮร์ริงตันนะ เดี๋ยวฉันตกไอ้ใหม่กัน ฉันขอกินก่อนนะฉันจะตายอีกแล้ว แกดู สุกแล้ว เนี่ยฉันเอาของใส่ไว้ ก็จะได้เอาไปใช้ อ้าว เนี่ยมาเปิดเอาแกดูฉันดิ
เนี่ย ใหญ่มากอ่ะ
มันใส่ไม่ได้อ่ะมันต้องเตาใหญ่กว่านี้เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย
แฮร์ริงตัน
เสร็จปลา เฮ้ยตกน้ำ
ขึ้นมา
ไม่
แก
ขึ้นยังไง
มงแพ้แกมงแพ้
ฮะ
แกมงแพ้เมื่อกี้ แกเริ่มช่ำยัง
เริ่มละ ก็มาดิก็มาดิพลาสติกพลาสติก
แก
อะไร
เห็นนะมันไม่โดน
อุ้ยนี่อะไรอ่ะอันเนี้ยฉันถืออะไรอยู่วะ
ไหน อันไหน
เนี่ย
ไหนแกไม่เห็นถืออะไรเลย
อ๋อเหรอเห็นมันเป็นรูปอะอะไรวะ
อุ้ยหิวข้าว แฮริงตัน
แพรก็ยาวอ่ะนะฮะ
อะไรนะ
แพรก็ยาวอ่ะนะ
แกให้มันกว้างหน่อยก็ดีนะ เอาใจตรงกันอีก แกมันมาอีกแล้วว่ะ
เฮ้ย
แกถ้าแกขว้า
<laughs> ทำไม
แกแบบว่าเหมือนเอาแบบไม้จิ้มฟันไปจิ้ม ฉันว่านะน้องทำตู้กับข้าวเว้ยแต่ฉันทำตู้กับข้าวเดี๋ยว
แกดูเป็นแบบหน่วยอาหารอะ
อุ้ยแต่ตู้
เชฟ
แก ขอพลาสติกเยอะๆหน่อย ไม่เดี๋ยวฉันช่วยแกดีกว่า
ช่วยอะไร
ช่วยเก็บของไง ไม่ถึงเลย
แกฮอตติกไปทำอะไร
เอาไปทำตู้กับข้าวอีกอันหนึ่งจะได้แบบว่าฉันจะได้ย่างๆไว้แล้วก็ใส่ไว้ใช่ปะ มันจะได้แบบกินเลยฉันจะได้ช่วยแกทำอย่างอื่น แก เดี๋ยวแกสร้างเรือให้มันแบบให้มันครบๆใช่ปะแกก็หยุดก่อนแล้วก็มาสร้างแบบสิ่งอำนวยความสะดวก
ครบครบหมายถึง
แกหันไปทางเนี้ย แกเห็นไหมว่ามันแหว่ง แกเห็นไหมว่าแพเราแหว่ง แกเห็นใช่ไหม
เห็น
นี่แหละ
<laughs>
ก็ต่อให้มันครบๆอ่ะ แค่นั้นแหละ สิ่งสำคัญในตอนนี้ต้องคราฟอะไรวะเนี่ย แกว่ายน้ำเล่นเหรอ
แกฉันตกน้ำ <laughs> แกจะบ้าแล้วจะว่ายน้ำเล่นทำไม
เอาพี่ดีก็เห็นแกเดินลงไปเฉยเลย
<laughs> ฉันจะเอาไอ้นี่ ฉันจะเอาไอ้นี่ลังอ่ะ
อ๋อโอเค เชื่อครับไอ้นี่บ้างดีกว่าฉันจะได้ช่วยแกจิ้มมัน โอเค แกฉันวางตู้กับข้าวไว้ตรงนี้นะ ข้างๆกันโอเคไหม
เย่
อุ้ยเสียงอะไรอะ
อุ้ยทำไมน้ำเข้าแพอ่ะอ๋อขึ้น
พายุเข้าวะเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก แพเราแข็งแรงไม่ล่มหรอก
จริงเหรอ
จริง ตั้งใจตกปลาก่อน หุยแก เรากำลังจะติดเกาะ
ติดเหรอ
ไม่รู้อะ แกค้าไปนี่ได้ปะขวานอะ
ขวานเหรอ
อืม
อืม stone axe เนี่ยเหรอ ขาดหินอันนึง
ลองดูในนี้ดิมีเปล่า เฮ้ยฉันมีหินนี่หว่า นี่มีหิน
ครับแล้วไงต่อ
แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวเรือมันน่าติดอะแก ไปตีต้นไม้อะ มันจะได้
เราจะทันปะวะ
ทัน <laughs> ไปเลย ไปตีต้นไม้มา
ไหนอ่ะ อุ้ยไหนต้นไม้ตีไงอ่ะ
ต้นกล้วยอะต้นกล้วยอะนี่ไงแฮเราติดละ
ต้นกล้วยไหนวะแก
ต้นที่มันเหมือนกล้วยอะต้นไม้อะแกต้นไม้อะ
มาฉันตีแล้วไม่เห็นได้เลยอ่ะ
ไม่ได้หรอ
ฉันตีผิดเหรอ พอได้ละ อืมขวานอย่างกลาง <laughs> เสิร์ช
เปลี่ยนไม่ทัน แกอย่าช้อปปิ้งเพลินนะฉันแกมาเร็วแก
ฉันอยู่นี่แกอยู่ไหนวิปนไม่นะ
แก มาเร็ว แก
มันมาแล้ว มันมาแล้วมี
แกเร็วกว่านี้
Help
แกมาเร็วถึงใช่ดิ ฉันครับอันนี้เพิ่ม
ต่อไปฉันคราฟอะไรหรือเปล่า
แกครับไอ้นี่ดิแกเห็น Research Table ปะ เห็นปะ
ไหนอะ
ตรง อันที่สองอ่ะ อันที่เป็นรูปหีบอ่ะ
เห็น
อันแรก Research Table อ่ะ
อ๋อเออเออ
เออ สร้างแล้วมันจะเราจะสร้างอะไรได้เยอะขึ้น มากกว่าเนี้ย
นึงนะฉันขอเก็บมาอีกนิดหน่อย เราตั้งไงอะ
ตั้งเลย
หมุนให้สวยๆยังไงวะ
ตัว R
เชิญท่านวาดรูป
<laughs> ดูซิมีอะไรบ้าง เพจสล็อต เพจไอเทม อ๋อ โอ้โห เยอะจัง เฮ้ย เฮ้ย